สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่า Upsell แบบใหม่ พร้อมฟีเจอร์สำคัญที่ร้านค้าควรรู้ เพื่อให้คุณเตรียมตัวและใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ หลังการอัปเดตระบบค่ะ ที่เมนูตั้งค่า หัวข้อลูกค้า เลือก Upsell ส่วนแรกสำหรับร้านค้าที่ต้องการกระตุ้นยอดขายจากคำสั่งซื้อ ให้เปิดใช้งานฟีเจอร์ Upsell ร้านค้าจะสามารถเลือกเงื่อนไขได้เพิ่มเติมดังนี้ค่ะ ช่องทางการ Upsell สามารถเลือกช่องทางการขายที่ต้องการให้ Upsell เช่น ช่องทาง Facebook เพจนี้เท่านั้นให้ทำการ Upsell ได้ วิธีส่งคำขอทำรายการ กำหนดช่วงเวลาของคำสั่งซื้อที่ต้องการนำมา Upsell สามารถเลือกได้ 4 แบบ ทุกช่วงเวลา คำสั่งซื้อที่เข้ามาในระบบทุกคำสั่งซื้อจะเข้าสู่กระบวนการ Upsell และอิงจากช่องทางการขายที่กำหนดไว้ วันนี้คำสั่งซื้อที่ถูกเพิ่มเข้ามาในวันนี้เท่านั้น จะเข้าสู่เมนู Upsell เมื่อวานคำสั่งซื้อที่ถูกเพิ่มในระบบเมื่อวาน จะเข้าสู่เมนู Upsell เท่านั้น เลือกวันที่ต้องการ ร้านค้าสามารถกำหนดช่วงวันที่ต้องการได้ เช่น ช่วงโปรโมชั่นเฉพาะช่วงสงกรานต์ให้เข้าสู่เมนู Upsell เท่านั้น วิธีส่งคำขอทำรายการ วิธีแจกจ่ายคำสั่งซื้อให้ทีม Telesale แบ่งออกเป็น 3 รูปแบบด้วยกัน ตามรายการที่เข้ามาก่อน เมื่อ Telesale กดขอรายการคำสั่งซื้อเพื่อไปทำการ Upsell ระบบจะดึงคำสั่งซื้อเรียงตามอันดับที่คีย์เข้ามาในระบบก่อนให้กับพนักงาน Telesale แบบสุ่ม เมื่อ Telesale กดขอรายการคำสั่งซื้อเพื่อไปทำการ Upsell ระบบจะสุ่มคำสั่งซื้อให้กับพนักงาน Telesale โดยไม่เรียงตามวันที่ใดๆค่ะ แบบมูลค่าสูงสุด เมื่อ Telesale กดขอรายการคำสั่งซื้อเพื่อไปทำการ Upsell ระบบจะดึงคำสั่งซื้อที่มียอดสุทธิมากที่สุด เพื่อให้ทางทีม Telesale นำไป Upsell ก่อน ปริมาณการกระจายคำสั่งซื้อ สามารถกำหนดการกระจายคำสั่งซื้อให้พนักงาน Upsell แต่ละคน สำหรับค่าเริ่มต้นของระบบ พนักงานทุกคนจะสามารถกดขอรายการคำสั่งซื้อได้ครั้งละ 10 รายการ งานที่มอบหมายต้องเหลือเท่ากับ 5 รายการ หรือน้อยกว่า จึงจะสามารถกดขอรายการได้ใหม่ สำหรับคำขอทำรายการต่อวัน คือพนักงานจะสามารถกดของาน Upsell ได้เพียง 10 ครั้งต่อวันเท่านั้นค่ะ สองส่วนนี้สามารถเลือกเป็นไม่จำกัดครั้งได้นะคะ และยังสามารถเลือกกำหนดเงื่อนไขในการกระจายคำสั่งซื้อให้พนักงานแต่ละคนแตกต่างกันได้ค่ะ โดยร้านค้าสามารถสร้างการกระจายคำสั่งซื้อเพิ่มเติมได้ เพิ่มหัวข้อการกระจายคำสั่งซื้อ กำหนดคำสั่งซื้อต่อคำขอทำรายการเป็น 50 งานที่เหลืออยู่ต้องไม่เกิน 10 คำขอทำรายการต่อวันเป็น 5 แล้วเลือกพนักงาน คือพนักงาน Upsell ที่ใช้งานเงื่อนไขนี้ จะสามารถกดขอรายการคำสั่งซื้อไป Upsell ได้ครั้งละ 50 รายการ หากต้องการขอทำรายการอีกครั้ง ออเดอร์ที่ถูกมอบหมายจะต้องเหลือเท่ากับ 10 รายการ หรือน้อยกว่า และกดขอรายการ Upsell ได้เพียง 5 ครั้งต่อวันเท่านั้น โดยพนักงานแต่ละท่านจะสามารถ Upsell ได้สูงสุด 250 รายการต่อวันนั่นเองค่ะ พนักงานขายเฉพาะทาง ร้านค้าสามารถเลือกสินค้าเพื่อกำหนดให้กับพนักงานได้ เช่น กรณีที่พนักงานเข้ามาใหม่ สามารถกำหนดเฉพาะบางรายการสินค้าให้กับพนักงานได้ เมื่อพนักงานท่านนี้กดขอคำสั่งซื้อไปทำการ Upsell ระบบจะดึงคำสั่งซื้อที่มีสินค้าที่กำหนดไว้ให้กับพนักงานท่านนี้ และพนักงานท่านนี้ก็สามารถได้รับคำสั่งซื้อที่เป็นรายการสินค้าอื่นได้ด้วยค่ะ สินค้ายกเว้นการ Upsell กำหนดสินค้าที่ต้องการยกเว้นการ Upsell หากคำสั่งซื้อมีสินค้าเหล่านี้ จะไม่ถูกนำเข้าขั้นตอนการ Upsell กรณีเลือกอย่างน้อย 1 รายการสั่งซื้อ หากมีสินค้าที่ถูกยกเว้นอยู่ในออเดอร์นั้น ออเดอร์จะไม่ถูกนำเข้ากระบวนการ Upsell กรณีเลือกรายการสั่งซื้อทั้งหมด ในออเดอร์นั้นจะต้องมีสินค้าที่ตั้งค่ายกเว้นการ Upsell อยู่ทุกรายการ จึงจะไม่เข้าสู่กระบวนการ Upsell เปิดการตรวจสอบสินค้าภายในเซต หากในออเดอร์นั้นมีสินค้าจัดเซตอยู่ ระบบจะตรวจสอบรายการสินค้าที่นำมาจัดเซตว่าถูกยกเว้นการ Upsell หรือไม่ เมื่อพบสินค้าที่เป็นยกเว้น ระบบจะไม่นำคำสั่งซื้อเข้าขั้นตอนการ Upsell ลูกค้า Upsell ร้านค้าสามารถกำหนดได้ว่า ต้องการให้คำสั่งซื้อของลูกค้ารายใดเข้าสู่กระบวนการ Upsell เลือกทั้งหมด คือลูกค้าทั้งหมดจะเข้าสู่กระบวนการ Upsell หากเลือกตามแท็กลูกค้า ระบบจะตรวจสอบลูกค้าที่ติดแท็กตามที่ตั้งค่าไว้เข้าสู่กระบวนการ Upsell เท่านั้น และนี่ก็เป็นวิธีการตั้งค่า Upsell แบบใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวิธีการใช้งาน Upsell แบบใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ